มาดูกันต่อครับกับความเคลื่อนไหวของ Honda ในประเทศจีน หลังจากที่เมืองไทยของเราได้มีภาพหลุดออกมานะครับในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี้เกี่ยวกับเจ้า ซี บี หนึ่งเก้าศูนย์ อาร์ คันนี้ครับว่าจะเป็นการผลิตออกจำหน่ายเมืองไทยหรือไม่อย่างไร สุดท้ายก็ไปเปิดตัวที่ประเทศจีนนะครับในช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา นี่ก็คือ ซี บี หนึ่งเก้าศูนย์ อาร์ หรือ CBF หนึ่งเก้าศูนย์ อาร์ ครับ มันคือรถสปอร์ตขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบ ซีซี นะครับ รหัสใหม่ล่าสุดของ Honda นะครับที่หลายคนนั้นคาดไม่ถึงว่าจะมีการเปิดตัวมอเตอร์ไซค์แบบนี้ที่ประเทศจีน และนี่คือสิ่งที่หลายคนนั้นคาดไม่ถึง เพราะว่ามันมีรูปแบบดีไซน์ที่ล้ำสมัย ลักษณะดีไซน์ของตัวรถนั้นนะครับต้องบอกว่าแตกต่างไปจากรถสปอร์ต naked ทั่วๆไปของ Honda ที่มันผ่านมา เพราะนี่คือดีไซน์แบบ Aggressive ครับ ดีไซน์ที่มีความก้าวร้าวมากกว่าหลายครั้งที่ผ่านมานะครับ สังเกตดูจีนะครับว่าดีไซน์ชุดไฟหน้านั้น ลักษณะของการกดต่ำแบนลาดลู่ลมนะครับ เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ซีซี สิบหก แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาที โดดเด่นด้วย upside down หน้านะครับกระบอกสีทองสวยงามมากครับรุ่นนี้ น้ำหนักรถอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัมนะครับ ลักษณะของการดีไซน์รูปแบบของเจ้า CBF หนึ่งเก้าศูนย์ อาร์ หรือ ซี บี หนึ่งเก้าศูนย์ อาร์ คันนี้ก็คือ Aggressive Design นะครับเป็นครั้งแรกของ Honda ในเมืองจีน ที่มีการดีไซน์ลักษณะของตัวรถที่มีความก้าวร้าว ดุดัน มีความเข้มข้นของการออกแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับ Honda ในเมืองจีน จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะครับชุดเรือลิ้นเร่งนั้นใช้ร่วมกับรุ่นของ ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ ของเมืองไทย ปีกครอบข้างถังค่อนข้างใหญ่ครับ ให้ความโดดเด่นสวยงามสะดุดตา และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Honda ขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบ ซีซี ที่เมืองจีนครับ